ไม่ต้องกังวลใจอีกต่อไปแล้ว หากคุณผู้ชายหันมาใช้ผลิตภัณฑ์ HeavenPlus คุณผู้ชายจะสามารถเพิ่มภาวะการแข็งตัวให้นานขึ้น แข็งตัวได้เต็มที่ ลดอาการเสร็จไวขณะมีเพศสัมพันธ์ และยังเพิ่มความรู้สึกที่ดีขณะมีเพศสัมพันธ์ กว่า 95% ในชายไทยหลังจากอายุ 45 จะไม่สามารถมีกิจกรรมรักได้อย่างใจต้องการ และมักจะใช้ยากระตุ้นแบบผิดๆ จากสถิติพบว่าใน 1 ปีเสียชีวิตกันหลายร้อยคนเลยนะคะ คุณเองคงไม่อยากจบชีวิตด้วยยาเหล่านั้น ที่ให้ผลลัพธ์แค่ชั่วคราว แต่ต้องไปเจอยมบาลทั้งชีวิต คุณผู้ชายต้องทานตัวนี้นะคะ Heaven Plus อาหารเสริมสูตรเด็ดที่มาในรูปแบบเม็ดเคี้ยว รสชาติกาแฟทานง่ายมาก ตัวนี้มีงานวิจัยรองรับจากการร่วมกันพัฒนาระหว่างสถาบันนานาชาติแห่งสหรัฐอเมริกาและอังกฤษ ใช้สารสกัดจากธรรมชาติล้วนๆ ไม่มีสารอันตราย ด้วยสูตรลับเฉพาะของเราทำให้ HeavenPlus รับประทานง่ายและพกพาสะดวก ตัวยาสามารถเริ่มดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้เลยตั้งแต่เริ่มเคี้ยว โดยจะซึมผ่านหลอดเลือดฝอยบริเวณเยื่อบุในช่องปาก เข้าสู่กระแสเลือดโดยตรงและรวดเร็ว หากสนใจทดลอง HeavenPlus ตอนนี้ 1 กล่องราคา 529 บาท พิเศษเฉพาะผู้ที่เห็นวิดีโอนี้เท่านั้น สั่งซื้อ 1 กล่อง แถมฟรีอีก 1 กล่อง แถมบริการเก็บเงินปลายทางฟรี จัดส่งฟรีทั่วประเทศ กดคลิกที่ข้อความทักมาสั่งซื้อ HeavenPlus ได้เลยนะคะ